ครับสวัสดีครับมาพบกับพวกเราสองคนนะครับเอ่อเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อเอ่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร เอ่อณัฐชัย นิ่มนวลนะครับเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์นะครับแขนงวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับ
ครับผมชื่ออาจารย์ธีรพงศ์พรหมวิชัยนะครับเป็นอาจารย์ประจำแขนงวิชา การเมืองการปกครองสาขาวิชารัฐศาสตร์ครับผม ถ้าถามว่า รัฐศาสตร์เรียนเกี่ยวกับอะไรนะครับก็ต้องบอกว่ารัฐศาสตร์นั้นเรียนเกี่ยวกับการเมืองการปกครองแล้วก็การบริหารนะครับ ซึ่ง หมายรวมถึงทั้งการเมืองการปกครองและการบริหารทั้งในระดับ สากลนะครับแล้วก็ในระดับประเทศแล้วก็ในระดับท้องถิ่นด้วยดังนั้นสาขาวิชารัฐศาสตร์ของเราเนี่ยก็เลยจะมีแขนงวิชาย่อยๆอยู่สามแขนงด้วยกันนั่นก็คือการเมืองการปกครอง รัฐประศาสนศาสตร์ซึ่งก็คือการบริหารรัฐกิจนะครับแล้วก็แขนงวิชาการปกครองท้องถิ่น ซึ่งสามแขนงวิชาเนี่ย ที่รัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์มีเนี่ยก็จะครอบคลุมสามารถที่จะใช้องค์ความรู้ครอบคลุมเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราได้ค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับ ถ้าถามว่าการเมืองการปกครองเกี่ยวข้องกับอะไรก็ต้องบอกว่าการเมืองการปกครองเป็นศาสตร์ที่เรียนเกี่ยวข้องกับอำนาจนะครับไม่ว่าจะเป็นการปกครองในระดับท้องถิ่นในระดับประเทศก็ต้องเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจของรัฐนะครับหลายคนอาจจะมองว่า รัฐศาสตร์เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศในหลายๆด้านแต่ผมจะบอกว่ารัฐศาสตร์เกี่ยวโยงกับชีวิตของเรามากกว่าที่เราคิดนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามองว่ามีถนน มีถนนในหมู่บ้านหรือในชุมชนใดๆก็ตามที่อยู่ห่างไกล ไม่ได้รับการพัฒนาในระดับที่ดีพออาจจะเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีในนั้นเทคโนโลยีไม่ดีพอที่จะ มีการตัดถนนหรือว่าการทำสาธารณูปโภคที่ดีแต่ผมจะบอกว่ามันจริงๆมันเป็นเรื่องของอำนาจไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ลองคิดเล่นๆว่าถ้าเราเอาศูนย์กลางของอำนาจไปตั้งไว้ณที่อันห่างไกลและทุรกันดารเหล่านั้นจะเห็นว่า ไม่ว่ามันจะ ห่างไกลหรือว่าสามารถตัดถนนหรือทำอะไรไปยากแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายก็ จะมีการพัฒนาและมีการทำโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ไปที่ ศูนย์กลางอำนาจแห่งนั้นเสมอนะครับคิดง่ายๆคือถ้าเราย้ายเมืองหลวงอย่างกรุงเทพเนี่ยไปไว้สมมุติว่าแม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอนก็จะเจริญกว่านี้แล้วก็มี การเดินทางที่สะดวกรวดเร็วกว่านี้นี่คือตัวอย่างว่า ปัญหาหลายๆอย่างในในบ้านเมืองในประเทศของเราเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของอำนาจมากกว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยอย่างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในในบ้านเมืองของเราปัจจุบันนะครับอย่างเช่นเรื่องของการออกมาเรียกร้องของ เยาวชนนักศึกษาต่างๆนะครับที่มีการเรียกร้องมีการชุมนุมประท้วงต่างๆเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองการเมืองก็จะอธิบายได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นในสาขารัฐศาสตร์ของราชภัฏนครสวรรค์เนี่ย ในแขนงวิชาการเมืองการปกครองก็จะมีวิชาอย่างเช่นวิชาขบวนการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆก็เช่นถ้าเกิดว่ามีคนอย่างเช่นชาวนาออกมาเรียกร้องให้มีการประกันราคาข้าวหรือว่าให้ขึ้นราคาพืชผลอย่างนี้ถือว่าเป็นการเรียกร้องเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะครับก็อาจจะจัดอยู่ในกลุ่มผลประโยชน์แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครบางคนยกตัวอย่างเช่นบุรุษมีบุรุษสักคนหนึ่งเนี่ยออกมาร่วมขบวนการเรียกร้องเพื่อสิทธิสตรีจะเห็นว่า เขาไม่ได้เรียกร้องเพื่อตัวเขาเองเพราะเขาไม่ใช่สตรีนะครับการเรียกร้องแบบนี้เป็นการเรียกร้องเพื่อที่จะเคลื่อนไหวในประเด็นที่ไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์ของตัวเอง เป็นหลักนะครับแต่เป็นการเรียกร้องเพื่อสังคมโดยรวมเราก็จะเรียกว่าการเคลื่อนไหวทางสังคมแนวใหม่ทีนี้ถามว่าม็อบที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันมีลักษณะเป็นขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมแบบไหนนะครับก็ต้องบอกว่า มีลักษณะเป็นการเคลื่อนไหวทางสังคมในแบบที่สามนะครับนั่นก็คือ นอกจากประชาชนหรือเยาวชนที่เขามาเรียกร้องไม่ได้เรียกร้องเพื่อผลประโยชน์ของเขาเองโดยตรงแต่ว่าจะเห็นว่ามันมีประเด็นที่หลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะมีการพูดถึงชุดนักเรียนนะครับหรือชุดนักศึกษามีการพูดถึงประเด็นของแรงงานประเด็นของคนพิการประเด็นของสิทธิสตรีจะเห็นว่าประเด็นมันหลากหลายมากนะครับซึ่งขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมแบบนี้เนี่ยจะเรียกว่าขบวนการเคลื่อนไหวที่มีลักษณะเป็นสิ่งที่เรียกว่าไรโซมนะครับไรโซมก็คือคล้ายๆกับเป็นรากของข่ายใยของเชื้อราครับคือไม่มีศูนย์กลางในการเรียกร้องแต่ว่าทุกคนต่างก็เรียกร้องในประเด็นที่หลากหลายต่างกันไปเพียงแต่ว่ามาร่วมกันเรียกร้องในขบวนการหรือเหตุการณ์เดียวกันนะครับซึ่งจะเห็นว่าลักษณะของการเรียกร้องของม็อบเยาวชนเนี่ยก็จะสามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีทางการเมืองการปกครอง ว่าเป็นขบวนการเรียกร้องแบบใหม่หรือเป็นแบบไรโซมนะครับก็จะไม่ค่อยเน้นอัตลักษณ์ของกลุ่มสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือตัวอย่างที่ผมชี้ให้เห็นว่าวิชาทางการเมืองการปกครองสามารถอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นใน บ้านเมืองเราปัจจุบันนี้ได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเยาวชนเองหรือว่าฝ่ายที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับเยาวชนหรือว่าฝ่ายภาครัฐที่จะต้องดูแลควบคุมหรือ บริหารเกี่ยวกับม็อบเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องรู้เกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านการเมืองการปกครองนี้ด้วยเพราะจะทำให้เข้าใจม็อบมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมพูดถึงขบวนการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ไม่ไม่ใช่เฉพาะม็อบเท่านั้นที่เอาไปใช้ได้แต่ว่า หน่วยงานของรัฐเองก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้เหมือนกันจากศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับ หรือ ถ้าให้ผมจะยกตัวอย่างต่อไปก็คืออีกวิชาหนึ่งในทางการเมืองการปกครองที่สามารถเอามาอธิบายเหตุการณ์ของม็อบได้เนี่ยก็อย่างเช่นวิชาการสื่อสารทางการเมืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราจะเห็นว่าปัจจุบันม็อบที่เป็นม็อบเยาวชนม็อบนักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ยก็จะมีการสื่อสารที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่แล้วก็แตกต่างไปจากม็อบที่เคยมีมาก่อนนะครับอย่างเช่นลักษณะการสื่อสารผ่านทาง พื้นที่สื่อโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น Telegram หรือเป็นอะไรต่างๆนอกจากนั้นแล้วเนี่ย การสื่อสารแบบนี้มันก็เลยทำให้ลักษณะของม็อบมันมีลักษณะกระจาย จะเห็นว่าม็อบของนักศึกษาหรือเยาวชนเนี่ยก็จะไม่ได้มีการปักหลักแล้วก็ยืนยึดพื้นที่อยู่เป็นเวลานานเหมือนกับ ม็อบทางการเมืองที่ผ่านมาในอดีตนะครับแต่จะมีลักษณะ นัดหมายกันเป็นครั้งคราวไปแล้วก็มีลักษณะการจัดแบบแฟลชม็อบคือจัดม็อบอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ได้วางแผนกันอย่างเคร่งครัดมากนักนะครับพอจัดเสร็จปั๊บก็สลายตัวกันไปนี่คือเป็นลักษณะของม็อบแบบใหม่ที่เกิดจากการสื่อสารทางการเมืองแบบใหม่ด้วยเครื่องมือแบบใหม่อย่างโซเชียลมีเดียนะครับยิ่งไปกว่านั้นนอกจากแง่มุมของเครื่องมือแล้วเนี่ยการสื่อสารทางการเมืองวิชานี้ยังสามารถอธิบายให้เราเห็นด้วยว่า ในเรื่องของการคิดค้นคำศัพท์หรือภาษาใหม่ๆขึ้นมาสื่อกันในม็อบเนี่ย ก็สามารถที่จะทำให้ม็อบมีสีสันคนที่มีเข้ามาเข้าร่วมเนี่ยมีเรียกว่ามีอะไรให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็อาจจะเป็นอุปสรรคต่อภาครัฐในบางส่วนที่อาจจะไม่เข้าใจในภาษาที่เกิดขึ้นใหม่ๆนะครับยกตัวอย่างเช่น คำเรียกนะครับอย่างเช่นจะมีรถลูกชิ้นอะไรพวกนี้ที่มาขายในม็อบเนี่ยก็จะเรียกว่า ซี ไอ เอ บ้างเรียกว่าสายลับอะไรบ้างนะครับ หรือมีการยก ตัวอย่างของตัวการ์ตูนต่างๆเข้ามาใช้ในม็อบนะครับหรือว่ามีการนำสัญลักษณ์ เป็ด สีเหลืองนะครับซึ่งเป็นเป็ดยางเนี่ยเข้ามาใช้ในการเคลื่อนไหวในม็อบก็เป็นการสื่อสารทางการเมืองในแบบใหม่เหมือนกันนะครับซึ่งเป็ดก็จะสื่อถึงเรื่องของถูกใช้มาในหลายที่ในโลกแล้วนะครับสื่อถึงสันติภาพสื่อถึงเสรีภาพต่างๆนะครับก็มีการเอามาถูกใช้ในม็อบเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ม็อบที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยที่เป็นม็อบนักเรียนนักศึกษาเนี่ย ถ้าอยากจะทำความเข้าใจนะครับขบวนการเคลื่อนไหวที่มีลักษณะใหม่มากๆแบบนี้ ศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอย่าง การสื่อสารทางการเมืองเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราเข้าใจ พลวัตหรือว่าการเคลื่อนไหวของม็อบได้ได้ดีมากขึ้นนะครับ นอกจากวิชาที่สามารถนำมาอธิบายการเคลื่อนไหวทางการเมืองของคนรุ่นใหม่สองวิชาที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับคือการสื่อสารทางการเมืองกับขบวนการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับก็ยังมีอีกวิชาหนึ่งที่น่าสนใจนั่นคือเรื่องของวิชาที่เกี่ยวข้องกับอัตลักษณ์ทางการเมืองนะครับจะเห็นว่าการออกมาเคลื่อนไหวของเยาวชนคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันเนี่ยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างจะเน้นการเมืองแบบอัตลักษณ์ค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัตลักษณ์ของความเป็นรุ่นใหม่หรือเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นสิ่งใหม่ๆหรือต้องการจะเปลี่ยนแปลงไปสู่อะไรที่มันเป็นมันใหม่มากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น จะมีการ เปลี่ยนแปลงของแนวเพลงนะครับมีการเอาเพลงต่างๆเข้ามาใช้ในม็อบมากขึ้นแล้วก็แนวเพลงที่ใช้เนี่ย จะไม่เหมือนกับการเคลื่อนไหวต่อสู้ในยุคก่อนหน้านั้นถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยเพลงที่เอามาใช้ต่อสู้ทางการเมืองส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเพลงเพื่อชีวิตนะครับพวกเพลงที่ สะท้อนให้เห็นถึงความทุกข์ยากของชนชั้นล่างชนชั้นรากหญ้าอะไรประมาณนั้นทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนที่ ศิลปินส่วนใหญ่หรือแฟนส่วนใหญ่ของเพลงเพื่อชีวิตจะเป็นคนออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับหรือนอกไปกว่านั้นนอกไปจากนั้นนะครับจะเห็นว่าสัญลักษณ์สำคัญของม็อบอย่างการชูสามนิ้วอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ เรียกว่ามีต้นกำเนิดมาจากภาพยนตร์นะครับจากสื่อภาพยนตร์อย่างหนังเรื่อง The Hunger Games นะครับที่ในเนื้อเรื่องจะมีตัวเอกที่ เป็นผู้นำในการชูสามนิ้วเพื่อทำการต่อสู้กับรัฐอย่างนี้เป็นต้นจะเห็นว่านี่เป็นเรื่องของอัตลักษณ์เฉพาะของกลุ่มคนรุ่นใหม่อย่างมากเพราะว่า ถ้าย้อนกลับไปม็อบทางการเมืองในสมัยก่อนเนี่ยก็คง ไม่มีม็อบอย่างเสื้อเหลืองเสื้อแดงอะไรคนไหนที่จะดูภาพยนตร์แล้วเอาภาพยนตร์มาเป็นปัจจัยสำคัญในการเคลื่อนไหวทางการเมืองมากขนาดนี้มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่ที่ชอบดูหนังที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับก็ยังมีอีกหลายอย่างในหลายประเด็นอย่างเช่น มีการเข้ามาร่วม ขบวนการเคลื่อนไหวของ ของพระนะครับหรือว่านักบวชทางศาสนาก็จะมีการใช้คำใหม่ๆเข้ามาเรียกอย่างเช่นแครอทบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของคนรุ่นใหม่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จึงสะท้อนให้เห็นว่าวิชาเกี่ยวกับอัตลักษณ์ทางการเมืองเนี่ยสามารถทำให้เราเข้าใจม็อบได้ ค่อนข้างจะลึกซึ้งมากขึ้นว่าเขาเคลื่อนไหว ในนามของอัตลักษณ์ของความเป็นคนรุ่นใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนั้นเป็นส่วนของ แขนงวิชาการเมืองการปกครองที่มีวิชาหลายๆวิชาที่สามารถจะมาอธิบายประเด็นทางการเมืองในปัจจุบันได้นะครับคราวนี้แขนงวิชาที่สองที่เรามีในในสาขาของเราก็คือแขนงวิชาการปกครองท้องถิ่นนะครับการปกครองท้องถิ่นเองก็เกี่ยวข้องกับม็อบเหมือนกันนะครับ ศาสตร์ของการปกครองท้องถิ่นสามารถเอามาอธิบายม็อบได้ค่อนข้างจะชัดเจนเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในในแขนงวิชาการปกครองท้องถิ่นของสาขาเราเนี่ยก็จะมีวิชาอย่างเช่นวิชาการจัดการความหลากหลายของท้องถิ่นก็คือวิชาที่จะสอนให้นักศึกษาได้เข้าใจว่าท้องถิ่นเรื่องของวัฒนธรรมที่แตกต่างหลากหลายทำยังไงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้สามารถเอามาปรับอธิบายกับม็อบที่ เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าม็อบ ที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยไม่ใช่ม็อบที่มีการตั้งองค์กรกันมาอย่างเป็นทางการแต่ว่าทุกคนเข้ามาร่วมนะครับอย่างเข้ามาร่วมอย่างตัวใครตัวมันนะครับแต่ละคนมีเจตจำนงของตัวเองก็จะมีความหลากหลายเป็นม็อบที่ถือว่าหลากหลายมากดังนั้นถ้าเราเข้าใจว่าม็อบนี้มีลักษณะของความหลากหลายคล้ายๆกับความหลากหลายในท้องถิ่นวิชานี้ก็จะสามารถทำให้เรา ทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับความหลากหลายที่เกิดขึ้น ของความต้องการของคนในม็อบอย่างนี้ได้เป็นต้นนะครับนอกจากนั้นจะเห็นว่าประเด็นอีกส่วนหนึ่งในม็อบเนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับการเรียกร้องให้มีการกระจายอำนาจของรัฐบาลนะครับลดอำนาจของส่วนกลางลงกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นกระจายอำนาจให้ประชาชนนะครับวิชาอย่างเช่นวิชาการมีส่วนร่วมทางการเมืองในท้องถิ่นอย่างนี้ก็สามารถจะนำมาทำความเข้าใจม็อบได้ว่า สุดท้ายแล้วคนเราสิ่งที่เราต้องการในระบอบประชาธิปไตยก็คือการเข้ามามีส่วนร่วม ของคนจำนวนมากนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังมี แขนงวิชาที่สามที่จะมาใช้อธิบายในประเด็นทางสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอีกด้วยนะครับนั่นคือแขนงวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับผม
ครับสำหรับแขนงวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับก็เป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของการบริหารงานภาครัฐนะครับแล้วก็รวมถึงภาครัฐวิสาหกิจนะครับแล้วก็เอกชนด้วยนะครับ ทำไมถึงเราต้องศึกษาเรื่องของเอกชนแล้วก็รัฐวิสาหกิจนะครับเพราะว่าในเรื่องของการทำงาน ในการบริหารงานภาครัฐเนี่ยนะครับจะต้องมีหน่วยงานอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นในการบริหารงานภาครัฐแนวใหม่เนี่ยนะครับจะต้องเอาศาสตร์ที่ว่าด้วยการจัดการภาคเอกชนนะครับรวมถึงการจัดการเรื่องของรัฐวิสาหกิจนะครับ ในประเด็นที่สำคัญในเรื่องของการบริหารงานภาครัฐในยุคปัจจุบันนี้นะครับเราจะไม่ได้ทำงานเพียงแค่หน่วยงานภาครัฐเพียงหน่วยงานเดียวนะครับเราจะมีลักษณะของการทำงานเน้นในรูปแบบของการทำงานแบบเครือข่ายนะครับ แล้วก็เรื่องของการทำงานที่เชื่อมโยงกันทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรเอกชนองค์กรรัฐนะครับแล้วก็องค์กรรัฐวิสาหกิจรวมถึงภาคประชาชนด้วยนะครับแนวคิดทฤษฎีนะครับการจัดการรวมถึงเป้าหมายที่เราจะนำไปสู่การ บรรลุนะครับความสำเร็จในองค์กร เพราะฉะนั้นรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยนะครับเราจะ เราจะทำการเรียนการสอนเนี่ยเราจะมุ่งเน้นที่เฉพาะในเรื่องของในองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นในองค์กรอะไรก็ตามที่ที่จะต้องใช้ศาสตร์ทั้งเรื่องของการทำงานในองค์กรเดี๋ยวเราจะพูดถึงรัฐประศาสนศาสตร์นะครับมิติที่เราจะพูดถึงที่เราจะเน้นย้ำในในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยเราจะถ้าเกิดพูดง่ายๆคือว่าหลัก สี่ เอ็ม นะครับ เอ็ม แรกคือเรื่องของ man นะครับ man คือเรื่องคนนะครับ เอ็ม ที่สองคือเรื่องของ money นะครับเรื่องของเงินนะครับ เอ็ม ที่สามคือ material เรื่องของวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ เอ็ม ที่สี่เรื่องของ management เรื่องของการจัดการเพราะฉะนั้นในแต่ละตัวเนี่ยนะครับ ในก็มันก็จะมีวิชาที่จะ แยกแยะนะครับออกไปที่เด่นชัดนะครับอย่างเช่นเรื่องของคนเนี่ย วิชาที่จะเกี่ยวข้องแล้วมันอยู่ในสาขาหรือแขนงของรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยนะครับก็คือวิชาเรื่องของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ภาครัฐนะครับ นอกจากนั้นก็มีวิชาเรื่องของการจัดการทุนมนุษย์นะครับก็จะมีเรื่องของจะทำยังไงให้คนในองค์กรเนี่ยสามารถที่จะตอบแทนประโยชน์ให้กับองค์กรได้มากที่สุดนะครับมันก็จะมีทฤษฎีนะครับมีหลักปรัชญาอะไรประกอบไปด้วยนะครับเรื่องของการรับสมัครนะครับคนนะครับการเลือกคนการรักษาคนให้อยู่ในองค์กรได้นานที่สุดนะครับรวมถึงการคัดคนออกนะครับในรูปแบบปกติแล้วก็ไม่ปกติ ซึ่งซึ่งทฤษฎีเหล่านี้นะครับมันก็จะอยู่ในเรื่องของรายวิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ภาครัฐนะครับส่วน M ที่สองเรื่องของ Money นะครับเรื่องของ Money วิชาที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของการบริหารการเงินนะครับการบริหารการคลังนะครับเรื่องแล้วรวมถึงการจัดการงบประมาณด้วยอันนี้ก็จะเป็นในรายวิชาที่จะอยู่นะครับที่มันสอดคล้องกับเรื่องการบริหารเงินนะครับ M ที่สามคือ Material นะครับเรื่องของวัสดุอุปกรณ์มันก็จะมีวิชาเรื่องของระบบสารสนเทศสำหรับการจัดการนะครับจะมีอุปกรณ์มีเครื่องมืออะไรที่จะมาช่วยให้การทำงานได้มันสะดวกและมันรวดเร็วขึ้นนะครับรวมถึงระเบียบปฏิบัติราชการกฎหมายข้อบังคับอันนี้เราก็ต้องเรียนด้วยเพื่อที่จะให้การทำงานในองค์กรเนี่ยมันมีเป็นปกติแล้วก็เรียบร้อยที่สุดนะครับเรื่องของการพัสดุครุภัณฑ์อะไรต่างๆอันนี้เราก็ต้องเรียนด้วยเพราะว่าในการทำงานในองค์กรเนี่ยอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็มีความสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนงานให้บรรลุเป้าหมายได้นะครับส่วน M สุดท้ายนะครับที่เราจะพูดถึงเรื่องของ Management เรื่องของการจัดการไม่ว่าจะเป็นการจัดการภาครัฐแนวใหม่ซึ่งถือว่าเป็นศาสตร์ที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนะครับดังนั้นเราก็จะมีการปรับประยุกต์ใช้นะครับแนวคิดหรือทฤษฎีของภาคเอกชนมาปรับใช้ในในการทำงานภาครัฐมากขึ้นนะครับจะสังเกตได้ว่าการทำงานในหน่วยงานภาครัฐในยุคปัจจุบันนี้จะเน้นความสะดวกความรวดเร็วเป็นหลักเพราะหนึ่งในเรื่องของการทำงานในภาครัฐในในอดีตเนี่ยในยุคดั้งเดิมเนี่ยนะครับจะเป็นการทำงานในในลักษณะที่มีมีความล่าช้ายึดกฎระเบียบแล้วก็โครงโครงสร้างการบังคับบัญชาที่มันมีสายบัญชาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับหรือว่าเป็นแนวดิ่งแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับการจัดการเนี่ยมันเน้นเรื่องของความสะดวกความรวดเร็วเพราะฉะนั้นการทำงานไม่จำเป็นจะต้องรอจากผู้บังคับบัญชานะครับแล้วก็รองผู้บังคับบัญชาคือไล่ลำดับมันสามารถที่จะฟาสนะครับข้ามขั้นแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติงานจากหัวหน้าเนี่ยลงถึงผู้ปฏิบัติงานระดับล่างได้ทันทีอันนี้ถือว่าเป็นการจัดการในรูปแบบใหม่นะครับนอกจากนั้นเรื่องของการวิเคราะห์โครงการการจัดการโครงการนะครับภาวะผู้นำอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับแล้วก็ให้ความรู้กับนักศึกษาที่อยู่ในชั้นแล้วก็เรียนหลักสูตรรัฐศาสตร์ของเราด้วยนะครับ และเป็นและวิชาหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะมาวิเคราะห์แล้วก็สามารถที่จะมาใช้ในการประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็อย่างเช่นเรื่องของการกำหนดนโยบายสาธารณะนะครับวิชานโยบายสาธารณะเนี่ยเป็นวิชาหนึ่งที่มีความสำคัญมากในเรื่องของรัฐประศาสนศาสตร์นะครับเพราะมันจะมองตั้งแต่กระบวนการเรื่องของการกำหนดนโยบายนะครับเรื่องของการนำนโยบายไปปฏิบัตินะครับซึ่งถือว่าเป็นศาสตร์ที่รัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยจะต้องนำไปใช้นะครับเพราะว่าเป็นการรับนโยบายจากทางด้านการเมืองนะครับแล้วก็ พอนำไปปฏิบัติเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการประเมินผลนโยบายอันนี้คือสิ่งที่เราจะให้ความรู้กับนักศึกษาในการที่จะนำไปใช้ในการประยุกต์ใช้และประกอบอาชีพในอนาคตได้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับมันก็จะมี วิชาที่เราเลือกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการเราจะมีการวิเคราะห์นะครับมีการสังเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันว่าวิชาไหนที่จะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาแล้วก็บัณฑิตมากที่สุดนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้ให้ใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับให้มันทันสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวิชาระบบสารสนเทศสำหรับการจัดการก็ถือว่าเป็นสิ่งใหม่นะครับที่เกิดขึ้นในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะก็จะมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นในการทำงานในหน่วยงานภาครัฐเนี่ยอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยค่อนข้างมีบทบาทสำคัญในการทำงานมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น วิชาระบบสารสนเทศสำหรับการจัดการก็ถือว่าเป็นวิชาที่มีความสำคัญในยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็เป็น ในการเรียนการสอนวิชานี้นะก็ต้องมีการอัปเดตนะครับมีการปรับปรุงอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยนะครับความเจริญความก้าวหน้าของเทคโนโลยีมันไปไกลนะครับถ้าเราตามไม่ทันเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้นะครับนอกจากนั้นเรื่องของความปลอดภัยความมั่นคงอะไรต่างๆทางไซเบอร์เนี่ยนะครับมันก็มีส่วนสำคัญครับเราจะทำงานเชื่อมโยงกันครับอย่างที่บอกว่า รัฐศาสตร์กับกับรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้นะครับเรื่องของการเมืองการบริหารเนี่ยจะต้องทำงานควบคู่กันนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเราพยายามที่จะถ่ายทอดแล้วก็บอกกับนักศึกษาในชั้นเรียนอยู่ตลอดนะครับเพราะว่า มันไม่สามารถที่แยกส่วนได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องเดียวกันหัวใจสำคัญที่เราต้องการที่จะมุ่งไปสู่เรื่องของผลสำเร็จเนี่ยเราต้องการให้ความสำคัญแล้วก็ให้เกิดประโยชน์กับนักศึกษามากที่สุดนะครับเพราะว่ามันสามารถที่ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับนอกจากนั้นก็จะเติมเต็มประสบการณ์อาจารย์แต่ละท่านก็จะเอาประสบการณ์ที่ได้รับมานะครับเรื่องที่ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นบทเรียนที่เราเจอมานะครับเราก็จะมาถ่ายทอดให้กับนักศึกษาได้รับรู้รับทราบนะครับเพื่อที่จะให้นักศึกษาเหล่านั้นได้นำไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการ เรียนการสอนเนี่ย รัฐศาสตร์ของเราเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรสอนด้วยเป็นครอบครัวนะครับเป็นครอบครัวเดียวกันลักษณะของครอบครัวมีความรักมีความอบอุ่นนะครับงั้นเรื่องของการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสุขนะครับ
ครับจากที่พวกเราได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของสาขาวิชารัฐศาสตร์นะครับในการที่จะเอามาใช้ประยุกต์ในการทำงานหรือว่าในการปรับเพื่อที่จะทำความเข้าใจเหตุการณ์ในสังคมการเมืองของเรานะครับก็จะเห็นได้ว่าศาสตร์ทางรัฐศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นการเมืองการปกครองการปกครองท้องถิ่นหรือว่ารัฐประศาสนศาสตร์ซึ่งเป็นเรื่องของการบริหารเนี่ยก็จะเกี่ยวโยงกันแล้วก็สัมพันธ์กับชีวิตประจำวันของเราทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าเราทุกคนให้ความสำคัญว่าชีวิตของเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดียังไงรัฐศาสตร์ก็เป็นศาสตร์หนึ่งนะครับที่เราจะต้องให้ความสนใจเพราะว่า จะทำให้เราสามารถที่จะ นำไปตัดสินใจในทางการเมืองทำให้รัฐบาลสามารถกดดันให้รัฐบาลสามารถให้สิ่งที่ดีกับประชาชนได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเรียนทางรัฐศาสตร์ก็ขอฝากสาขาวิชารัฐศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเยาวชน ที่ต้องการจะศึกษาทางด้านนี้นะครับโดยเราจะมีการขึ้นข้อมูลเกี่ยวกับ สาขาวิชารัฐศาสตร์เอาไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ หลังจากจบ ตอนของรัฐศาสตร์ไปแล้วเนี่ยทางคณะมนุษยศาสตร์และสังคมสังคมศาสตร์ของเราเนี่ยก็ยังมีตอนอื่นๆที่เป็นเนื้อหาของสาขาวิชาอื่นที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับที่จะออกอากาศต่อกันมาด้วยเพราะฉะนั้น ก็ ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะฝากให้คอยติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม